สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คอร์สเรียนที่ชื่อว่า Bullet Journal Shortcut จดน้อยให้ได้มาก <laughs> ตบมือแบบรัวมากนะคะ ไม่คิดไม่ฝันนะคะว่าจะกลับมานะคะ repeat replay นะคะ ในคอร์สนี้นะคะ เนื่องจากว่าในเวอร์ชั่นของปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ครูเนยได้มีการจัดเวิร์กช็อปสดๆนะคะ เรียนกันแบบ วี ไอ พี เลยนะคะ มีแบบว่านักเรียนนะคะที่เข้ามาเรียนรอบสดแล้วก็มา journal กันเนี่ย ครูเนยก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ตัดสินใจมาเจอกันนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะ ครูเนยตั้งใจเลยนะคะ ว่าจะอัดเอาไว้นะคะ ในการเขียน set up BuJo ให้กับมือใหม่มือเก่านะคะ รวมถึงครูเนยมั่นใจว่าใครที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คุณก็จะได้ inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจ ในการกลับมาจดบันทึกอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างที่ครูเนยบอกไปนะทุกคนในคอร์สเรียน บี เจ เอส นะคะ Bullet Journal Shortcut เนี่ยชื่อ บี เจ เอส เนาะในคอร์สนี้เนี่ยมันเป็นคอร์สแรกนะคะ ที่ครูเนยได้แบบมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นคอร์สแจ้งเกิดละกันเนาะ คือเราอะตอนนั้นอะไม่รู้ว่าเราจะมีความสามารถในการสอนอะไรนะคะ แต่ครูเนยก็เลือกตามสิ่งที่เราชอบ แล้วก็เราก็อินนะคะ แล้วเราก็แบบฉันเชี่ยวชาญเรื่องนี้นะคะ ครูเนยก็หยิบเรื่องบูโจเนี่ยนะคะมาสอนนะคะ มาทำเป็นคอร์สเรียนออนไลน์นะคะ และในวันนี้นะคะเพจครูเนยก็เติบโตเติบโตนะคะ เวลาผ่านไปเพจเติบโตนะคะ ตอนนี้ก็ผู้ติดตามนะคะ เดินทางไปถึงประมาณ สี่แสน คนแล้วนะคะ รวมทุกช่องทางนี่ก็ประมาณครึ่งล้านคนแล้วทุกคน ขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ในการสนับสนุนนะคะ แล้วก็ครูเนยเนี่ยวันนี้ตั้งใจจะมาอัดคลิปนี้นะคะ เพื่อให้กับนักเรียน บี เจ เอส ได้ดูอีกรอบหนึ่ง และในเนื้อหาวันนี้นะคะ ครูเนยจะมาสอนในการ set up BuJo นะคะ Bullet Journal ขั้นพื้นฐานเนี่ยเราจะมีการ set up อย่างไรนะคะ อันดับแรกทุกคนก็คือการรู้สัญลักษณ์ก่อนนะคะ Bullet Journal เนี่ยสำคัญมากๆเลยคือเรื่องของระบบสัญลักษณ์ เพราะเราจะจดน้อยให้ได้มากเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้สัญลักษณ์กันนะคะ เอาล่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เรื่องสัญลักษณ์กันเลยนะคะอ่าเอาละค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูเรื่องของระบบสัญลักษณ์กันทุกคน ครูเนยขออนุญาตนะคะ ใช้กระดาษ เอ สี่ นะคะ ในการเขียนให้พวกเราดู แล้วก็ใช้ตัวอักษรใหญ่ๆนะคะ เราจะได้เห็นกันชัดเจนนะคะ ระบบสัญลักษณ์คือสัญลักษณ์ที่เอาไว้ใช้ในการสื่อความหมายของเรานะคะ เราสื่อความหมายกับสมุดเนี่ยในการจดบันทึกนะคะ ระบบสัญลักษณ์นะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ระบบสัญลักษณ์เนี่ยเราจะเรียกว่า key เนาะ key ก็คือเหมือนกุญแจ key คือสัญลักษณ์นั่นเองนะคะ คราวนี้นะคะ อันแรกเนี่ยเขาเรียกว่าจุดนี้นะทุกคน จุดนี้ในกล้องเห็นชัดไหม key นี้นะคะอ่ะ key นี้คุณอาจจะเขียนภาษาไทยก็คืองานนะคะ หรือว่า task นะคะ อ่ะเราทวนกันสั้นๆก่อนนะนะคะ แต่ว่าเวอร์ชั่น สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยยังไงก็แซ่บแน่นอนนะคะ อันแรกก็คืองานเนี่ยตัวจุดเนี้ยนะก็คืองานนะคะ คราวนี้ถ้าเราบอกว่างานเสร็จแล้วครูเนยนะคะ เราจะเขียนยังไงนะคะ งานใช่ไหมอันนี้งานอ่าคราวนี้เราจะมางานเสร็จเอองานที่มัน done เนี่ยงานที่มันเสร็จเนี่ยนะอ่างานที่เสร็จเนี่ยเขาเรียกว่า task complete นะคะ task complete อ่า task complete นะคะอ่า complete ที่แปลว่าเสร็จละฉันงานฉันเสร็จละนะคะ เดี๋ยวคุณอาจจะใช้ปากกาสีน้ำเงินเพื่อให้คุณแบบเห็นใหญ่ๆนะคะ งานเสร็จเนี่ยเวลางานเสร็จนะ สมมุติว่างานนี้คืองานไลฟ์สดสอนหนังสือนักเรียนวันนี้อ่ะนี่คืองานครูเนย ปรากฏครูเนยทำเสร็จละนะคะ ครูเนยก็จะกากบาทตึ้งฉันทำเสร็จแล้ว อันนี้คืองานเสร็จโอเคนะ เคลียร์นะคะ เคลียร์อ่ะใครดูอยู่พิมพ์เคลียร์นะคะ ถัดไปนะทุกคน งานไม่เสร็จล่ะนะคะ งานหนูไม่เสร็จนะคะ งานไม่เสร็จอืมงานไม่เสร็จทุกคน งานไม่เสร็จ งานไม่เสร็จ งานไม่เสร็จแบ่งไปสองครั้งนะคะ งาน งานไม่เสร็จเนี่ยเราจะแบ่งไป งานไม่เสร็จแบบลากงานนั้นนะคะ ไปเดือนถัดไป กับลากงานนั้นเนี่ยไปเดือนอนาคตอีกไกลที่ไม่ใช่เดือนหน้า เข้าใจไหมอ่ะงานไม่เสร็จแบ่งเป็นสองอย่าง เราจะต้องแบ่งว่างานเนี้ยย้ายไปเดือนถัดไป สมมติตอนที่ครูเนยอัดคลิปนี้นะคะ คือเดือนสิงหา เราจะย้ายงานเดือนสิงหาไปเดือนกันยา เราจะใช้สัญลักษณ์นี้ทุกคนนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์นี้ทุกคน งานไม่เสร็จเนี่ยนะ แต่จะย้ายงานไปเดือนสิงหา เราจะใช้สัญลักษณ์นี้ก็คือเอาหัวลูกศรเนี่ยฝั่งไปฝั่งขวานะคะ ก็คือไปเดือนถัดไปสิงหา แปลว่างานเนี้ยฉันย้ายไปเดือนกันยา อันนี้เคลียร์นะคะอ่ะพวกเราเคลียร์นะคะอ่ะโอเค ถัดไปนะคะ งานไม่เสร็จเหมือนกันนะคะ งานไม่เสร็จ งานไม่เสร็จเหมือนกันนะคะ งานไม่เสร็จเนี่ย แต่แต่แบบนี้เนี่ยคือย้ายไปอนาคต คือแปลว่างานอื่นๆที่ไม่ใช่ไปเดือนหน้าเนี่ยย้ายไปเช่นจะไปทำธันวานะ ตอนนี้เดือนสิงหาเป็นงานที่เขียนไว้ว่าจะทำนะคะ คิดไปคิดมาเดี๋ยวฉันทำธันวานะ ก็คือเราจะต้องย้ายนะคะ ไปในอนาคตนะ สัญลักษณ์เขาจะเป็นแบบนี้ ก็คือเห็นไหม หัวลูกศรเนี่ยจะไว้ฝั่งทางซ้ายมือนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเคลียร์นะตรงนี้งานไม่เสร็จย้ายไปทำอ่าย้ายไปทำเดือนถัดไปอ่าเดือนถัดไปนะคะ อันนี้ส่วนอันนี้เขาเรียกย้ายไปทำเดือนอนาคต <laughs> ย้ายไปทำเดือนอนาคต หนูก็ไม่รู้หรอกเดือนไหน ย้ายไปก่อนอนาคตนะคะอ่ะนี่คือย้ายไปทำเดือนอนาคตนะคะ ถัดไปนะคะทุกคนคือการงานแบบยกเลิกฉันไม่ทำละอ่ะงานยกเลิกฉันไม่ทำแล้วนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์นี้ทุกคนนะคะ เราจะขีดฆ่าไปเลย นี่ไม่ทำแล้วนะคะ ในชีวิตจริงเนี่ยเราใช้ปากกาสีเดียวแหละทุกคนคือสีดำนะคะ ครูเนยทำให้มันเห็นง่ายเฉยๆนะ ไม่มีอะไรนะคะอ่ะถัดไปสัญลักษณ์ถัดไปเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์เสริมละกันนะคะ เพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยการที่เราเขียนบูโจอ่ะเราจดงานจด task นะคะ ที่เราจะทำเนี่ยเราจะใช้สัญลักษณ์เดียวคือสัญลักษณ์ dot นะคะ แล้วไอ้ความ dot เนี่ยข้อดีคือ ไอ้เวลาเราจุด dot เนี่ยมันสามารถย้ายไปฝั่งแบบทำเป็นกากบาทนะทำเป็นไปฝั่งขวาทำเป็นไปฝั่งซ้ายหรือว่าขีดฆ่า อันนี้คือเคลียร์นะคะ คราวนี้ถัดไปนะสัญลักษณ์แบบสัญลักษณ์ที่เป็นสัญลักษณ์พิเศษนะคะ นั่นก็คือสัญลักษณ์นี้ทุกคน ขีดเนี้ยคือโน้ตนะคะ โน้ตฉันอยากจะโน้ตอะไรล่ะนะคะอ่ะตัวขีดนี้คือโน้ตนะคะ ถัดไปตัววงกลมทุกคน ตัววงกลมคือเหตุการณ์นะคะ ตัววงกลมเล็กๆเนี่ยเหตุการณ์นะคะอ่าเหตุการณ์หรืออีเวนต์นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ ตัวดอกจัน ตัวดอกจันเนี่ยแปลว่า priority หรือว่าแปลว่าสำคัญอ่าดอกจันคือ priority หรือว่าสำคัญนะคะ แล้วก็มันจะมีอีกอันหนึ่งทุกคนก็คือตัวอัศเจรีนี้นะคะ ตัวเครื่องหมายตกกระจายนี้นะคะ ความหมายคือไอเดียทุกคนนะคะ ความหมายของคุณไรเดอร์แคโรลเนี่ยคนที่คิดค้นนะคะเเรื่องคนที่คิดค้นระบบการจดบันทึกแบบ BuJo เนี่ยเขาบอกว่าตัวเครื่องหมายตกกระจายเนี่ยนะคะมันคือไอเดียนะคะ อันเนี้ยคือ สัญลักษณ์ทั้งหมดนะคะของการจดแบบ Bullet Journal ใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วโคตร get พิมพ์ get แปดแปดแปด ให้ครูเนยหน่อยค่ะ get ไหมพิมพ์ get แปดแปดแปด ถ้า get พิมพ์ get แปดแปดแปด นะคะ คราวนี้เนี่ยอันนี้คือระบบสัญลักษณ์ทั้งหมด แต่ใดๆแล้วนะคะ สมุดบันทึกเนี้ยมันเป็นสมุดบันทึกที่บันทึกเรื่องของเราอะบันทึกชีวิตของเรา บันทึกการเติบโตเส้นทางสู่ความสำเร็จเส้นทางสู่การเดินทางไปสู่เป้าหมายของเราอะดังนั้นคุณจะใช้สัญลักษณ์อะไรที่นอกเหนือจากนี้ก็ย่อมได้ เพียงแต่ว่าการใช้ระบบแบบ BuJo หรือว่า Bullet Journal เนี่ยเขาแบบทำให้มัน simple easy เอาให้มันง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมีสัญลักษณ์เยอะนะคะ ครูเนยแนะนำนิดนึงว่าหากคุณมีสัญลักษณ์เยอะเกินไป มันจะทำให้ตัวคุณเองอะจำไม่ได้เข้าใจไหมคะ ดังนั้นวิธีการในการ set up BuJo หน้าแรกนะคะ ให้คุณเขียน key เอาไว้ข้างหน้าเลย สมมติว่าซื้อสมุดบันทึกมานะคะ หน้าแรกเนี่ยเขียน key เอาไว้เลยนะคะ เพื่อคุณจะได้จำได้ว่าสัญลักษณ์นี้เนี่ยมันหมายความว่าอะไร แต่ใครที่จดบ่อยๆ แล้วเซียนแล้วอ่ะทุกคนเขาจะจำสัญลักษณ์ได้เองนะคะ แต่ว่าสำหรับมือใหม่หัดจดนะคะ เออครูเนยแนะนำว่าหน้าแรกนะคะ ให้คุณจด key เอาไว้หรือว่าระบบสัญลักษณ์ของคุณนะคะอ่ะตรงนี้เคลียร์นะคะ คือหน้า key ทุกคนอ่ะอันนี้หน้า key นะคะ ถัดไปหน้าขวานี้นะคะอ่ะเดี๋ยวครูเนยเขียนให้ดูนะคะ อันนี้คือหน้า key นะคะ ถัดไปนะคะ หน้าขวามือนะคะอันนี้สอน set up เลยนะ แต่ละปีเนี่ยคุณสามารถกลับมาทบทวน หรือว่าในทุกครั้งเนี่ยที่เริ่ม set up BuJo ใหม่จำอะไรไม่ได้นะคะ มาย้อนทวนคลิปนี้นะคะ อันแรกใส่ key อันที่สองใส่ my intention ทุกคน my intention นะคะ my intent my intent อ่ะหน้าขวามือนี้นะคะ เราจะใส่ my intention นะคะอ่ะเจตจำนงของเราทุกคน เอาง่ายๆคือ my intention เนี้ย ถ้าเป็นภาษาของครูเนยคือการปักธงตั้งจิต ชีวิตตนเลือกแบบใด เข้าใจปะตั้งจิตและปักธง การ intention หรือหมุดหมายในชีวิตของเรา หรือการเขียนบันทึกของเราเนี่ย เราปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จ อะไรนะคะ เราปรารถนาที่จะมีชีวิตดีขึ้นในด้านใด คุณสามารถนะคะ ปักธงตั้งจิตนะคะ ให้กับหน้านี้ได้เลย my intention คราวนี้วิธีการเนี่ย เวลาที่เราจะใส่ my intention คุณสามารถเขียนเป็นคำคมแรงบันดาลใจนะคะ ที่แบบว่า เฮ้ย เนี่ยฉันทำเพื่อสิ่งนี้นะคะ คุณจะเขียนเป็น affirmation คุณจะเขียนเป็นรูปนะ จะทำเป็นรูปเวอร์ชันของคนที่แบบว่าประสบความสำเร็จแล้วฉันก็ชอบอะไรแบบนี้นะคะทำเหมือน feel แบบว่าทำเหมือนแบบว่าเป็น vision board อะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ดังนั้นหน้าขวามือนี้เนี่ยมันคือการใส่แรงปรารถนา มันคือการปักธง มันคือการ ปักหมุดให้จิตของเรานะคะ ว่าสมุดบันทึกเล่มนี้อะไรคือ my intention ของฉัน อะไรคือเจตจำนงของฉันนะคะ ที่ทุกครั้งเวลาที่ฉันหยิบสมุดบันทึกเล่มนี้ ฉันจะจดจำถึงเป้าหมายนี้ จดจำคนคนนี้ จดจำสิ่งสิ่งนี้ที่ฉันเป็นมันนะคะ เพื่อที่ฉันจะได้ไปไปทำมัน และฉันจะได้มีมัน โอเคไหม เพราะฉะนั้น key คือเป็นทำมี ถัดไปนะคะ หลังจากที่เขียนสัญลักษณ์ my intention เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปเขียนหน้า index ทุกคน index เนี่ยก็คือสารบัญนั่นเองนะคะอ่ะเขียน index แบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะหรือจะเขียนสารบัญหรืออะไรของคุณก็ได้นะคะ index เนี่ยส่วนใหญ่แล้วครูเนยจะใช้แบบนี้นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะตีเส้นอ่ะตีเส้นครึ่งนึงนะคะ เขียนหัวข้ออืมแบบนี้ก็ได้อ่ะ นี่แบบนี้นะคะ หน้าทางด้านซ้ายมือเนี่ย ครูเนยจะเขียนว่าเป็นชื่อเรื่องนะคะอ่ะเป็นชื่อเรื่อง ชื่อเรื่องนะคะ อ่าชื่อเรื่องคืออะไรคะครูเนยนะคะ ชื่อเรื่องก็คือเรื่องที่เราจด เช่นสมมุติว่าเราเขียนเอ่อ future log monthly log นะคะ เราเขียน collection นะคะ เช่นแบบว่าเรียนไลฟ์เรียนคอร์สออนไลน์กับครูเนย อันนี้คือชื่อเรื่องนะคะ ชื่อเรื่องที่เราจดไปนะคะ คราวนี้อันนี้ก็คือหน้านะคะอ่ะอันนี้คือหน้านะคะอ่ะหน้าอ่ะหน้าคืออะไรนะคะอ่ะอันนี้คือหน้า หน้าก็คือเวลาเราใส่เลขหน้าเนี่ย เช่นอันเนี้ยหน้า ร้อยห้าสิบห้า เราก็ใส่ไป หน้า ร้อยหกสิบแปด อย่างเงี้ยนะคะ เราก็ใส่ไป เพราะฉะนั้นหน้า index นะคะ หรือว่าสารบัญเอาคุณเนยเขียนเป็นสารบัญดีกว่านะอ่ะเขียนเป็นภาษาไทยดีกว่านะคะอ่ะสารบัญ สารบัญของคุณเนี่ยคืออะไรนะคะอืม คุณก็เขียนเอานะคะ ถ้าแบบงานเนี้ยบงานละเอียดอะทุกคนจริง ๆ แล้วมันต้องแบบเอ่อ นับจุดเพื่อให้มันเป๊ะนะคะ แต่ว่าเนี่ยคุณกะเอานะคะ ข้อดีของการใช้สมุดแบบ dot เนี่ย เราสามารถลากเส้นได้ตรงนะคะ อันนี้คือข้อดีของเขานะ อ่ะต่อไปอันนี้เราเขียนเหมือนเดิมชื่อเรื่องนะคะ ชื่อเรื่อง แล้วก็อันนี้คือหน้า อืม แบบนี้นั่นเอง อ่ะชื่อเรื่อง ชื่อเรื่องนะคะ แล้วก็หน้านะคะ แบบนี้นั่นเองนะอ่ะคราวนี้ไปต่อ ไปต่อปกตินะคะ index เนี่ยครูเนยจะเว้นไว้ทั้งหมดสี่หน้านะคะ ดังนั้นจะทำแบบนี้อีกเอ่อจะทำแบบนี้อีกอีกสองหน้านะคะ อันนี้คือหน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามหน้าสี่เหตุผลนะคะที่ครูเนยเนี่ยเว้นไอ้ตรงช่องของฝั่งหน้าเอาไว้นะคะ ถ้าเราไปดูเอ่อสมุดเอ่อหนังสือของ ถ้าเราไปดูอะอย่างสมุดเล่มนี้ทุกคน ถ้าเราไปดูอ่ะเล่มนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่เล่มนี้ทุกคนนะคะอ่ะเล่มนี้นะคะ เล่มนี้เขาจะเว้นเพจหรือว่าหน้าไว้กระติ๋วเดียวนะคะ แล้วตรงนี้คือ topics and content นะคะ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันครูเนย Passion to Win กลับกันทุกครูเนยจะเรียงสลับกันคือจะเอาหน้าเนี่ยเรื่องเนี่ยมาไว้ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็เพจเนี่ยครูเนยก็จะเว้นไว้ครึ่งหนึ่งอย่างนี้เลยนะคะ เหตุผลนะคะที่เว้นหน้าไว้แบบนี้เนี่ย เพราะว่าเผื่ออนาคตเนี่ยครูเนยจะเขียนเรื่องนี้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นครูเนยก็จะเอาไว้ใส่ลูกน้ำหมายถึงว่าเอาไว้ใส่เลขหน้าเช่นครูเนยเขียนเรื่องของกินอาหารคลีนนะคะ หน้าห้านะคะ แล้ววันถัดไปเนี่ยครูเนยก็เขียนเรื่องบันทึกการกินอาหารคลีนอีกหน้าหก แล้วครูเนยก็ใช้ชีวิตไปหน้าหน้าเจ็ดหน้าแปดหน้าเก้าไม่ได้เขียนนะคะ แล้วกลับมาเขียนเรื่องอาหารคลีนอีกนะคะ หน้าที่สิบเอ็ดครูเนยก็จะมาใส่ลูกน้ำไว้ มันคือเรื่องเดียวกัน แต่มันอยู่กันคนละหน้า ตรงนี้เคลียร์ไหมคะอ่าถ้าอธิบายแบบนี้แล้วเคลียร์นะคะ ช่วยพิมพ์คำว่า get เรื่องสารบัญหน่อยอ่า get ค่ะครูเนยแล้ว get เรื่องสารบัญนะคะ อันนี้ get เรื่องสารบัญนะคะ คราวนี้สารบัญเนี่ยอย่างที่ครูเนยบอกว่าเว้นไว้สี่หน้าหนึ่งสองอ่ะถัดไปต่อสาม สี่แบบนี้เลยน่ารักน่ารักอย่างนี้เลยนะคะ เราก็เขียนสารบัญนะคะ เราเขียนเรื่องนะ หัวเรื่องที่เราจะเขียนเนี่ยแล้วก็หน้าแบบนี้เลยทุกคนเห็นไหมบูโจไม่มีอะไรยากนะคะ ที่ยากก็คือความคิดของเรานั่นแหละอ่าความคิดของเรานั่นแหละนะคะ ที่ว่ายากนี่เรื่องแล้วก็หน้า จบเสร็จอ่ะเราจบหน้าสารบัญแล้วนะคะ อืมเราจบหน้าสารบัญแล้ว เสร็จแล้ว อืม โอเค อันนี้คือเสร็จแล้วทุกคน อันนี้คือแค่นี้เลยนะคะ index มีเรื่องกับหน้านะคะอ่ะทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เวลา set up บูโจอันแรกใส่ key หรือว่าเครื่องหมาย เครื่องหมายสัญลักษณ์ สอง ใส่ปักปักหมุดให้จิตของเรานะคะ my intention นะคะ ทุกครั้งที่เปิดสมุดเล่มนี้นะคะ ฉันเห็นเป้าหมายตัวเอง ฉันรู้ว่าฉันกำลังทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรนะคะ นั่นคือการตอบ why ของเรานั่นเองนะคะอ่าต่อไปหน้าที่สามคือหน้าสารบัญนะคะ เราจะ set up สมุดบันทึกของเราเนี่ย เราจะต้องมีสารบัญทำไมต้องมีสารบัญ เวลาเราไปเขียนอะไรเนี่ย บางคนเปิดหาเงี้ย หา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 หน้าไหนหน้าหน้าไหน หาไม่เจอ แต่ถ้าเรากลับมาอ่านสารบัญนะคะ มันทำให้เรารู้ว่าถ้าเราจะถ้าเราอยากจะอ่านเรื่องนี้เราต้องกลับไปที่หน้าไหนนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์ของสารบัญทุกคนนะคะสำหรับสมุดของท่านใดที่ไม่มีเลขหน้านะคะ ในคอร์สเนี่ยในในคอร์สเวิร์กช็อปเนี่ยครูเนยเนี่ยเลือกสมุดแบบไม่มีเลขหน้าให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าคุณจะได้ฝึกฝนนะคะ เรามาเรียนเวิร์กช็อปกันเพื่อที่ให้ทำเป็นนึกออกปะถ้าครูเนยแบบมี template ไว้ให้หมดแล้วอะก็ไม่ต้องทำนะคะ ก็ไม่ต้องเรียนก็ได้นะคะ แต่ว่าใครที่มีเลขหน้าก็โอเค แต่สำหรับใครไม่มีเลขหน้าอย่าลืมเขียนเลขหน้าด้วย เลขหน้าเขียนแบบหน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามอย่างเงี้ยนะคะ เขียนเลขหน้าให้กับสมุดบันทึกของเราด้วยนะคะอ่ะถัดไปนะคะ สารบัญนะสี่หน้านะคะ ถัดไปเนี่ยเขาเรียกว่า future log ทุกคนนะคะอ่ะ future log หรือว่าบันทึกที่เราจะไว้ดูนะคะเขาเรียกว่าบันทึกรายปีนั่นเองนะคะ future log เท่ากับบันทึกรายปีนะคะ บันทึกรายปีเนี้ยเราจะเห็นภาพรวม บันทึกรายปีจะเว้นไว้เหมือน index หรือหน้าสารบัญเว้นไว้สี่หน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะเขียน future log นะคะ ปฏิบัตินะคะอ่ะ future log นะ คุณก็จะเขียนแบบง่ายๆเลย future future log อ่ะทุกคนเห็นเห็นอยู่เนาะเห็นอยู่นะคะ future log นะทุกคนอ่ะครูเนยเขียนเสร็จแล้วนะคะ ครูเนยจะแบ่งเป็น สาม สาม นะคะ มกรากุมภามีนา เมษาพฤษภามิถุนาอ่าเนี่ยกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาอ่าเพราะฉะนั้นครูเนยจะแบ่งเป็นเอ่อสาม สามนะคะอ่ะคราวนี้ครูเนยจะตีเส้นก่อนนะ ตีเส้นตีเส้นหน่อย ตีเส้นหน่อยนะตีเส้นสามนะคะ ตีเส้นเลยปึ๊บอ่ะเราสามารถนับจุดได้นะคะทุกคน ความหมายคือถ้าจะเอาให้เป๊ะเนี่ย เขาจะนับจุดกัน เช่นอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็ dot หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็ dot นะคะ แต่ว่าสไตล์ครูเนยเนี่ย คือไม่ได้นับทุกคน ครูเนยไม่ซีเรียสอะครูเนยคิดว่าแก่นสำคัญมันก็เป็นเรื่องของแบบคอนเทนต์หรือคอนเทนต์ที่เราเขียนหรือเนื้อหาที่เราเขียนนะครูเนยก็เลยไม่ค่อยซีเรียสมากนะอ่ะไปต่อ future log นะคะอ่ะ future log นี้เสร็จแล้วเราก็เขียนแบบเดือนมกรานะอ่ะเดี๋ยวครูเนยเขียนเป็นครูเนยเขียนเป็นภาษาอะไรดีอะอ่ะอังกฤษละกันอ่ะอังกฤษพี่จะบอกอังกฤษอืมเห็นไหมมกรากุมภามีนา A P R หรือ A P L A P
เอ พี อาร์
พฤษภาคือเมใช่ปะ
อืม
แล้วก็จูน อืมอ่ะนะคะอ่ะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ทำแบบนี้ทุกคนเราก็ทำแบบนี้นะคะ June แล้วก็เดือนกรกฎา July August September อ่ะเราทำต่อทุกคนทำต่อนะคะทำต่อไป อีกหน่อยเดียวเองนะคะ ใกล้เสร็จแล้ว ไอ้เรื่อง Future Log เนี่ย ทุกคนเราทำปีละครั้ง เพราะฉะนั้นทำซะเถอะนะ ทำซะเถอะ ทำปีละครั้ง อ่า ทำปีละครั้งไม่ได้ทำเยอะ ปีหนึ่งทำครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าคุ้มนะที่ได้ทำ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่า เฮ้ย งานของเราในแต่ละวันแต่ละเดือนหรือแต่ละเดือนแต่ละปีผ่านไปเนี่ย ชีวิตเป็นยังไงบ้างนะนะคะ June แล้วก็เป็น July ใช่ไหม July August ตุลาก็คือ October Sep นะคะ September September กันยาแล้วอะไรต่อ อ๋อ November แล้วดิ November and December อ่ะ เสร็จแล้วฮะ ถูกปะ
เจ็ดแปดสิบ
ฮะ
ออกกับเซปสลับที่กัน
สลับกันเนาะ <laughs> อ่ะ ทุกคน อันนี้เห็นไหม คุณนายเขียนสลับกันใช่ปะ กรกฎาสิงหาแล้วมันต้องกันยา วิธีการก็คือหยิบลิปควิกของท่านขึ้นมา เขย่าเล็กน้อยนะคะ แล้วจง เอ่อ <laughs> ติดแล้ว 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 ปกติไม่ใช้ลิปควิกนะคะ ปกติเป็นคนไม่ค่อยใช้ลิปควิกทุกคน อ่ะ โอเค อ่ะ อันนี้คือจัดการการผิดพลาดด้วยการใช้ ด้วยการใช้ลิปควิก paper เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนเขียนจะต้องมีอะไร มีสติเนาะ ตอนเขียนจะต้องมีสติ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม อืม ไม่มีสติเลย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม อ่ะ โอเคนะคะ กรกฎาสิงหา รอให้เขาแห้งแป๊บหนึ่งนะคะ ระหว่างรอให้เขาแห้งทุกคน ครูเนยจะชวนทุกคนมาทำตกแต่งนิดหน่อยนะคะ อ่ะ อันนี้สมมติว่าอันนี้ครูเนยนะคะ จะชวนให้คุณเนี่ยมาทำตกแต่งนิดหน่อยนะคะ อ่ะ สมมติอันนี้นะ สีน้ำเงินสวยดีเนาะ เราก็จะมาทำการตกแต่ง journal ของเรานะคะ journal ของเราเนี่ย เราก็จะใช้น้องสมุดอันนี้นะคะ ในการตกแต่ง อ่า เราจะตกแต่งแบบน่ารักน่ารักนะคะ คิ้วๆนะคะ ด้วยใช้วิธีการง่ายๆ อ่า อาจจะเป็นแบบ เราอาจจะคั่นตรงนี้ไว้ อ่า คั่นตรงนี้ไว้ แล้วเราก็ แบบนี้ก็ได้ หรือทำแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณจะทำแบบนี้แล้วกัน อืม เราอาจจะแปะตัดนะคะ ตัดแปะ ตัดแปะ วิธีการก็คือแค่นี้เลย เล็ง เมื่อกี้เล็งไว้แล้วใช่ปะ แล้วเราก็ตัดปื๊บนะคะ ซึ่งเราจะแปะตรงอยู่แล้วทุกคน เพราะว่ามันมีดอทไว้ให้เราดู ไอตัว ไอตัวจุดๆอะนะคะ มีไว้ให้เราดูเนี่ยเห็นไหมอ่ะ เราก็แปะเสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่ะ อันนี้คือการตกแต่ง journal แบบง่ายๆนะคะ ง่ายๆเลยทุกคน เราสามารถเลือกซื้อสติกเกอร์หรืออะไรก็ตามที่เราชื่นชอบนะคะ แล้วก็มาแปะได้เลย อ่ะ นี่ แล้วเราก็สามารถเอามาแปะได้เลย อืม นี่นะคะ อ่ะ แบบนี้ ตอนนี้แห้งแล้วนะคะ อ่ะ สิงหาและกันยา Sep Oc เห็นไหม อ่ะ อันนี้นะคะ แล้วคุณก็ใส่ชื่อให้เขาหน่อยว่า Future Log อืม Future Log นะคะ อ่ะ อันนี้คือ Future Log ของครูเนยนะคะ เสร็จแล้วทุกคน อันนี้คือหน้าตา Future Log นะคะ อันนี้เราก็สามารถที่จะตกแต่งได้ อ่ะ สมมุติคุณเนยจะใช้สติกเกอร์อะไรที่คุณมี คุณเนยมีเนี่ย อาจจะใช้ตกแต่งแบบกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือจะไม่ตกแต่งก็ได้นะทุกคนนะคะ หรือแบบอีกเวอร์ชั่นหนึ่งทุกคนก็คือเป็นเวอร์ชั่นที่ว่าเราอะเขียน อุ้ย อืม อันนี้เราจะแปะยาวไปเลย อ่ะ เราจะแปะยาวไปเลยนะ อืม นั่น <laughs> ตัดมาไม่พอด้วย วัดแล้วเนาะ อืม อืม <laughs> ตัดมาไม่พอ แล้วไงคะ แล้วไงคะ เราก็ตัดต่อไป ไม่มีอะไรต้องกังวล เออ เราก็ตัดต่อไป ไม่มีอะไรเนี่ย เราก็กะๆเอาอะ ประมาณนี้ใช่ไหม ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็แปะ เห็นไหม สวยได้ สวยได้ อ่ะ ทุกคน เสร็จแล้ว เย้ นี่นะคะ Future Log ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ คราวนี้เนี่ย อันนี้ครูเนยทำให้สองแบบนะคะ แบบแรกเนี่ย แบบ แบบนี้เนี่ย ครูเนยเว้นที่เอาไว้สำหรับคนที่จะเขียนแปะปฏิทินตรงนี้เล็กๆนะคะ คุณสามารถเขียนมือแบบเขียนมืออะนะคะ แปะปฏิทินเข้าไปได้นะคะ หรือคุณจะซื้อสติกเกอร์นะคะ มาแปะก็ได้ มันจะมีสติกเกอร์ปฏิทินปีปัจจุบันอย่างเงี้ย สามารถเอามาแต่งตรงนี้ ตึ้ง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  ตรงนี้ทำได้เลยนะคะ ส่วนด้านล่างนี้เป็นพื้นที่เอาไว้เขียนว่าเดือนมกราฉันจะมีอะไรที่ต้องทำบ้าง เดือนเมษาฉันต้องมีอะไรต้องทำบ้างนะคะ อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างของ Future Log นั่นเองนะคะ ส่วน Future Log ตรงนี้นะคะ ที่ครูเนยเว้นพื้นที่นี้ไว้เนี่ย เพื่อที่ว่าอย่างที่ครูเนยบอกไปว่าให้เราเนี่ยสามารถที่จะเขียนนะคะ เขียนเป็นปฏิทินเพื่อให้เราเห็นวันที่ก็ได้นะคะ หรือเราจะซื้อสติกเกอร์มาติดก็ได้นะคะ อันนี้ครูเนยเอาสติกเกอร์เก่าที่บ้านนะคะ แล้วคือมันเป็นของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทุกคนนะคะ แต่ว่าโชคดีจังเลยนะคะ ที่ยังมีน้องอยู่ เพราะว่าครูเนยก็จะได้มาทำตัวอย่างให้กับทุกคนดูนะคะ เห็นไหมอ่ะ หน้าตาน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะแบบว่าตัดน้องเนี่ยเห็นไหม ดึงขึ้นมาอย่างนี้ทุกคน แล้วก็มาแปะได้นะคะ อ่ะ ครูเนยทำให้ดูเลยนะ เราก็สามารถที่จะใช้เล็บของเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ ดึงน้องออกมานะคะ อ่ะ ปรากฏว่า ใหญ่มาก อ่ะ นี่ เอ๊ะ น่ารักไหมนะคะ เห็นไหม เสร็จแล้วนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วหนึ่งเดือนนะคะ ต่อไปนะ ถัดไปนะคะ อืม ถัดไปนะคะ เราก็ โอ้ แกะไม่ออก อืม เนี่ยแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะ แปะปึ๊บ เห็นไหม พอดีเป๊ะนะคะ เนี่ยทำ ทำอย่างเงี้ยทุกคนเรื่อยๆนะคะ เอาจริงข้อดีของการใช้สติกเกอร์ก็คือไม่ต้องเขียนทุกคนนะคะ แต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยมินิมอลแล้ว อันนี้ไม่ต้องไปซื้อของซื้อนู่นนี่นั่นนะคะ prop ของอุปกรณ์ journal ทุกคนมันเยอะมากนะคะ ก็แล้วแต่เราเอาที่ enjoy แล้วกันทุกคนนะคะ อย่าไป อย่าไปแบบโฟกัสแต่การจะไปซื้อของนั่นนู่นนี่นะคะ แต่ว่าตัวเองไม่ยอมจด เข้าใจป่ะ มันถึงแก่นสำคัญน่ะ คือชีวิตเราพัฒนานะคะ มันแก่นสำคัญมันไม่ใช่พวกอะไรพวกนี้ที่มันเป็นเปลือกนะ แต่ว่าครูเนยทำให้เราดูเป็นไอเดียละกันว่า เอ้ย จริงๆแล้ว Future Log เนี่ย มันมีหลายแบบเลยนะ เราสามารถทำได้หลากหลายเลยนะคะ อ่ะ อันนี้ก็ง่ายๆหน่อยก็คือเอา เอาสติกเกอร์มาติดนะคะ นี่ อ่ะ เดือนมันอาจจะไม่ตรงนะทุกคน ครูเนยเอาสติกเกอร์อันที่มีอยู่มาติด อ่า อืม โอเค แต่ทุกคนเห็นภาพรวมแหละนะคะ วันนี้ครูเนยมา สอน set up ให้เห็นว่า เฮ้ย มัน set up อะไรกันยังไงหรอ เขาจดกันยังไง Future Log ยังไงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งไอเดียแล้วกันนะคะ ที่คุณสามารถที่จะเอามาใช้งานได้ อ่า เออ พอแปะสติกเกอร์แล้วน่ารักขึ้นเยอะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูเนยเทียบเวอร์ชั่นแบบไม่แปะดูธรรมดานะคะ แต่ข้อดีเนี่ย ข้อดีของการไม่แปะนะทุกคน อ่ะ หน้านี้อย่างหน้านี้นะคะ คือเขาจะ เขาจะมีที่เขียนได้เยอะกว่านะคะ ส่วนอันนี้ก็คือมีที่เขียนได้น้อยกว่านั่นเองนะคะ สำหรับการเขียน Future Log นะคะ อย่างที่เมื่อกี้เรา set up template กันไปแล้วว่า โอเค ใน Future Log หรือ สิบสอง เดือนเนี่ย ที่กำลังจะเดินทางมาถึงเนี่ย เราเนี่ยจะมีงานสำคัญใดนะคะ มีกิจกรรมไหน มีเหตุการณ์ใดนะคะ ที่เราจะต้องบันทึกไว้ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าในเดือนสิงหานี้นะคะ ฉันจะต้องพาแม่ไปกินข้าวนะคะ อาจจะโน้ตเอาไว้นะคะ หรือน้องสาวเนี่ยแต่งงานนะ วันที่เท่าไหร่ อ่ะโน้ตไว้ หรือครูเนยจัดงานสัมมนาวันที่เท่าไหร่ จดไว้ใน Future Log เพราะฉะนั้นการจดบันทึก Future Log เนี่ย เราจะจดได้ก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าอนาคตของเรามีอะไรต้องทำนะคะ อันนี้คือ key บันทึกอนาคตเนี่ย คือการบันทึกว่าในแต่ละเดือนของปีปีนั้นเนี่ย เรามีสิ่งใด มีงานใด มี task ใดที่เราต้องทำบ้างนะคะ ให้เราจดสิ่งนี้ไว้ อันนี้คือการเขียน Future Log นั่นเองค่ะ เอาล่ะ จบคลิปนี้นะคะ ครูเนยสอน set up ที่ประกอบไปด้วยระบบสัญลักษณ์ My Intention นะคะ ปักธง ปักธงให้จิตของเรานะคะ My Intention ความปรารถนาความตั้งใจของเรา รวมถึงข้อที่สามก็คือเราเขียนสารบัญนะคะ และสี่ก็คือการเขียน Future Log นั่นเองนะคะ ในคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวครูเนยจะมาสอนเขียน Monthly Log Weekly Log นะคะ แล้วก็ Daily Log นั่นเองค่ะ สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ อยากลงลึกเกี่ยวกับเรื่องของการจดบันทึกแบบ Bullet Journal นะคะ ครูเนยมีคอร์สเรียนที่ชื่อว่าจดน้อยให้ได้มากนะคะ คอร์สนี้จะทำให้การงานของคุณสำเร็จและชีวิตของคุณก็รื่นรม ความหมายก็คือว่าเราเนี่ยจะเรียนการจดบันทึกกันนะคะ ในเรื่องของการพัฒนา โลกภายนอกการจัดการเวลานะคะ การจัดการงานต่างๆ รวมถึงการพัฒนาคุณภาพของโลกภายในด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะของขวัญชิ้นพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้จบนั่นก็คือปกตินะคะ ราคาคอร์ส Bullet Journal เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะคะ วันนี้ครูเนยให้ราคาพิเศษ เก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นค่ะ และแถมฟรีสำหรับ ห้า ท่านแรกนะคะ ที่ ซี เอฟ ตอนนี้นะคะ คุณจะได้รับคอร์สเรียนที่ชื่อว่า Creative Visual Note สรุปเก่งให้เห็นภาพค่ะ คอร์สนี้เนี่ยครูเนยจดสอนจดเลคเชอร์นะคะ สอนเรื่องทักษะการฟังการที่เราจะเก็บประเด็นเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง แล้วก็การจดบันทึกอย่างไรให้น่าอ่าน แล้วก็เป็นภาพนั่นเองค่ะ ใครที่สนใจนะคะ แคปหน้านี้ไว้เลยนะคะ แล้วก็ทักไปหาแอดมินที่บ้านเขียวได้เลยค่ะ ใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์หน่อยได้ไหมคะว่าฉันโชคดีจังเลย